สาม สารอาหารที่ช่วยทุกปัญหาการนอนหลับ มีข้อมูลเนาะการตีพิมพ์ลงใน PubMed ปี หนึ่งเก้าเก้าหก แล้วก็ปี สองพันสิบเก้า ว่ามีสารอาหารอยู่ สาม ตัวนี้ใช้ร่วมกัน สาม ตัวนี้จะช่วยทุกปัญหาการนอนหลับ ไม่ว่าสาเหตุของการนอนไม่หลับจะเป็นอะไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าทาน สาม ตัวนี้แล้วจะต้องนอนหลับทั้งหมดเนาะเขาบอกว่า สาม ตัวนี้ใช้ร่วมกันเนี่ยช่วยทุกปัญหาการนอนหลับไม่มากก็น้อยมีอะไรบ้างเนาะอันที่หนึ่งแน่นอนเบอร์หนึ่งเนี่ยคือเมลาโทนินเมลาโทนินเนี่ยก็คือเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับช่วยเรื่องการนอนหลับอันนี้หมอเคยพูดถึงหลายครั้งและในเรื่องของเมลาโทนินอันที่สองเนี่ยคือกลุ่มวิตามิน B เพราะว่าการสร้างและการทำงานของเมลาโทนินเนี่ยใช้วิตามิน B หลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม บี หก บี เก้า แล้วก็ บี สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะทาน B รวม บี ห้าสิบ หรือ บี หนึ่งร้อย ก็ได้ในคนที่มีปัญหาเรื่องของนอนไม่หลับอาจจะลองสลับมาทานวิตามิน B ตอนก่อนนอนก็ได้นะครับหมอเคยทำคลิปไว้แล้วอีกคลิปหนึ่งเนาะว่าความรู้ที่อัปเดตมากขึ้นเนี่ยวิตามิน B สามารถทานได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องของการนอนหลับลองเปลี่ยนวิตามิน B มาทานตอนก่อนนอนซิเพราะว่าใช้ B หลายตัวเลยในเรื่องของการสร้างเมลาโทนินและทำให้เมลาโทนินทำงานได้ดีขึ้นต่อมาตัวสุดท้ายตัวที่สามคือคีเลตแมกนีเซียมคีเลตแมกนีเซียมเนี่ยเป็นแมกนีเซียมในฟอร์มที่เกาะกับกรดอะมิโนแมกนีเซียมเนี่ยเขาช่วยเรื่องของทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยผ่อนคลายถามว่าแมกนีเซียมจับกับกรดอะมิโนอะไรดีที่สุดที่ช่วยเรื่องของการนอนหลับคือจับกับกรดอะมิโนไกลซีนไกลซีนเนี่ยจะช่วยอยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งเนี่ยไกลซีนเนี่ยช่วยในการทำงานของ GABA เนาะ GABA เนี่ยเป็นเหมือนสารสื่อประสาทที่อยู่ในสมองเราที่จะทำให้เรารู้สึก relax ผ่อนคลายลดความเครียดลงในคนที่มีเรื่องของความเครียดเครียดเยอะๆเวลาที่มีไกลซีนไปช่วยการทำงานของ GABA เนี่ยความเครียดก็จะน้อยลงผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็ไกลซีนเนี่ยยังมีส่วนช่วยในการลดอุณหภูมิแกนกลางลำตัวให้ต่ำลงหมอเคยพูดถึงแล้วว่าเวลานอนถ้าจะนอนได้ดีเนี่ยอุณหภูมิร่างกายจะลดต่ำลงถ้าเกิดเราทานแมกนีเซียมในฟอร์มที่จับกับกรดอะมิโนไกลซีนมันก็จะมีส่วนช่วยตรงนี้ได้มากขึ้น